เจนว่าตอนนี้ชีวิตเจนก็คือเหมือนเป็นครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่แบบถ้าไม่ได้เป็นเจนนี่อย่างเงี้ยก็คือครอบครัวที่มีความสุขอะเท่านั้นเองความสุขไปเรื่อยๆ เก็บเกี่ยวความสุขในครอบครัวไปเรื่อยๆก็มีความสุขอยู่แล้วนะคะก็รู้สึกว่าอยากให้ ประคองความสุขอย่างเงี้ยไม่ต้องมากไม่ต้องน้อยอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอะค่ะ สวัสดีค่ะเจนนี่นะคะ ชีวิตช่วงนี้ก็ยุ่งค่ะ <laughs> ตอนนี้ก็เลี้ยงลูกแล้วก็มีงานแต่ว่ากำลังจะมีโปรเจกต์ที่กำลังจะเกิดขึ้นมาก็เป็นโปรเจกต์ใหญ่เหมือนกัน2โปรเจกต์ค่ะแต่ก็ยังบอกไม่ได้เดี๋ยวรอเซอร์ไพรส์แฟนๆอีกทีนึงความงามโฆษณาสิ่งที่เจนนี่จะทำในอนาคตจริงๆมันก็เป็นอีก step หนึ่งในพอเรามีครอบครัวแล้วเราก็จะแบบเริ่มคิดที่อยากจะแบบว่าทำธุรกิจด้วยอะค่ะ เจนเป็นคนที่ ดูแลตัวเองตั้งแต่เด็กค่ะเพราะฉะนั้น เหมือน เรารู้ตัวอีกทีจำความได้ก็คือทำงานแล้ว <laughs> เป็นคนที่ทำงานมาตั้งแต่อายุ10กว่าขวบก็คือแบบเราก็ทำงานเข้าวงการมาจนถึงตอนนี้ก็ประมาณ20กว่าปีค่ะก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่เหมือนเหนื่อยแล้วก็ใช้ชีวิตแบบดำเนินมาชีวิตแบบขนานกับการทำงานเล่นละครถ่ายโฆษณาถ่ายแบบอะไรเงี้ยมาตั้งแต่เด็กเพราะฉะนั้นช่วงวัยรุ่นเนี่ยเจนนี่ก็จะไม่มีเลยก็คือขาดหายไปไม่ได้ใช้แบบชีวิตในมหาลัยหรือว่าชีวิตในมัธยมเหมือนกับคนอื่นๆนะคะถามว่ารู้สึกเสียดายไหมไม่อะค่ะเพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ที่เรารู้สึกว่าเราชอบแล้วก็เป็นอะไรที่ท้าทายเรา แล้วก็หนึ่งในล้านนะเนอะที่แบบจะมีโอกาสได้มายืนอยู่ตรงจุดนี้เพราะฉะนั้นเจนนี่ก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่เราแบบคิดถูกอะค่ะที่เลือกกับทางเดินตรงนี้ค่ะ ไม่หมดอะเจนว่าละครมัน มีอะไรได้เยอะอะค่ะคือคนอาจจะคิดว่าละครก็คือมันก็เป็นวัฏจักรดีร้ายตบ แล้วก็นางร้ายนางเอกเดี๋ยวนะ จริงๆเขาเลียนแบบมาจากชีวิตจริง ว่า ชีวิตคนเรามันก็มีหลากหลายอารมณ์ทำให้เราโตขึ้น เจนว่าหนึ่งคือ ที่เห็นได้ชัดเลยนะคะทำให้เรามีความรับผิดชอบมากขึ้นโตขึ้นเราอาจจะรู้สึกว่า อายุตอนนั้นเจนเด็กๆอย่างเงี้ยเราก็อาจจะรู้สึกว่าแบบ กับเพื่อนในระดับเดียวกันอะเราต้องทำงานเราต้องตื่นตี 5เพื่อที่จะแบบมาทำงานแต่ว่าเพื่อนอาจจะแบบ7 โมงไปเรียนหรืออะไรเงี้ย calm down ใจเย็น จริงๆเป็นคนใจร้อนนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเวลาเจออะไรที่มันแบบ แรงจริงๆหรือว่าเจออะไรที่มันแบบมันมาโดนแบบกระแทกใจอ่ะ เจนจะเป็นคนที่เก็บ แบบเก็บความรู้สึกตัวเองมากๆอะค่ะ จะแบบนับ1 ถึง 100ในสมอง แล้วก็ใจเย็นใจเย็นใจเย็นแบบรอไปสัก5 นาทีมันก็จะนิ่งขึ้นนะคะอาจจะโดนปลูกฝังมาตั้งแต่เด็ก เจนน่ะเป็นคนที่คือเจนเกิดอเมริกา แล้วเจนก็แบบพอกลับมาได้แค่ไม่กี่ปีเจนก็มาเป็นดาราแล้วอะซึ่งตอนนั้นเราก็ไม่ได้รู้อีโหนอีเหน่ไม่ได้แบบว่ามีคนชี้นำหรืออะไรเงี้ย แต่มีแบบแม่ดาค่ะไทยรัฐอะค่ะ พอแม่ดาให้เจนมาเล่นละคร แล้วแม่ดาก็คือเหมือนแม่จริง ๆ ในชีวิตเจนนี่อะเขาสอนให้เจนนี่หลายอย่างเลยค่ะ คือตอนนั้นอะเจนเล่นละครไปแล้วเรื่องหนึ่งแล้วเหมือนเจนก็อยู่ในสังกัดแม่ดาใช่ไหมคะ ให้เจนอะมาเป็นแบบเด็กเสิร์ฟน้ำมาเป็นสวัสดิการมาคอยแบบทำนู่นทำนี่ในกองอะไรเงี้ย เจนตอนนั้นเจนนี่ไม่เข้าใจนะคะ ว่าแบบเออทำไมละครเรื่องนี้เราก็ไม่ได้เล่น แล้วตอนนั้นเจนคืออายุ16ให้เรามาแบบเสิร์ฟน้ำให้เรามาแบบเสิร์ฟข้าวให้เรามาดูแลทำทุกหน้าที่เหมือนเป็นแม่บ้านในกองอะค่ะ คือตอนนั้นไม่เข้าใจว่าเพราะอะไร วันนี้เจนนี่เข้าใจแล้วว่าเพราะอะไร มันทำให้เราแบบ เรารู้ว่าเรามาจากจุดไหน ให้เรารู้ว่าเราไม่ใช่แค่เป็นนักแสดงอย่างเดียว เรามากองถ่าย เราต้องทำได้ทุกอย่าง ไม่ <laughs> เจนจะแค่รู้สึกว่าเออเราทำวันนี้ให้ดีที่สุด แสดงให้ดีที่สุด เล่นให้ดีที่สุด เล่นให้คนดูมีความสุขที่สุดจนบางทีแบบ เอ้ยแล้วเจนมีความสุขหรือเปล่า จนบางทีแบบลืมคิดถึงตัวเองอะค่ะ เขาไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นซูเปอร์สตาร์คือแบบเจนรู้สึกว่าคำนี้มันไกลเกินเจนมากอะเจนรู้สึกว่าเจนแค่เป็นนักแสดง แล้วก็มีหน้าที่ที่จะเล่นละครแล้วก็ entertain